สวัสดีครับมาพบกับ Benzkung channel นะครับผมอยู่กับผม Benzkung นะฮะเอ่อช่วงนี้อาจจะไม่ ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ติดภารกิจเลี้ยงลูกนะครับผมไปเอ่อเอาเป็นเอ่อต้องเข้าตรงไหนผมลืมเนี่ย multiplayer เหรอไม่ใช่ล็อบบี้ไม่ใช่นะฮะถ้า single player นี่คือเราจะเล่นคนเดียวนะครับน่าจะ multiplayer นี่แหละอ่ะไปนี่ไงมาแล้วเซิร์ฟบานเอา ping ที่น้อยๆนะฮะลองแปลนี้แล้วกันไปอันนี้แหละจอยไปครับก็ท่านผู้ชมก็อย่าเพิ่งหายไปไหนกันนะเอ่ออยู่ด้วยกันก่อนนะครับฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยฮะหรือคอมเมนต์มาคุยกันก็ได้นะครับผมอย่าเพิ่ง unsub ผมเลยนะอาจจะไม่ค่อยมีเวลาครับแต่ในวันข้างหน้ามีแน่นอนนะช่วงนี้อาจจะเป็นช่วงแรกๆครับที่ค่อนข้างตะกุกตะกักหน่อยฮะเฮ้ยเอาแล้วเพลงแนวนี้เสียงเพลงใช้ได้เอาละครับผมมาดูกันว่าจะประมาณไหนนะกับเซิร์ฟนี้นะอันนี้เป็นเป็นแนวแบบบล็อกสี่เหลี่ยมนะท่านผู้ชมมันอาจจะไม่ใช่สายภาพสวยที่เคยเล่นมาลองมาเล่นแบบอื่นดูบ้างฮะช่วงพักจากพวก DayZ สกัมก็วนไปมาแป๊บหนึ่งฮะเฮ้ย Home เอส เอฟ ปิดอย่ากลับไปยังเกมครับตรงนี้ปิดเลยโอเคครับกด H เฮ้ย Enter เหรอไม่ใช่ดิอย่าบอกนะว่าจองี้เลยเหรออืมกดไม่ได้วะท่านผู้ชมจริงๆกด H มันมันมันจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะครับแต่นี้น่าจะได้มุมมองเดียวนะเฮ้ยเอ้ยซัมระบีเฮ้ยหรือคนวะอุ้ยเอาแล้วไงท่านผู้ชมมาดิโอ้เจอคนก่อนเลยอะฮั่นไหนฮั่นไหนฮั่นไหนมีปืนไงลองไม่ปืนเองเจอแน่เดี๋ยวก่อนมาดิตามมา บ้านนาป่าเถื่อนครับ เกมนี้ มาถึงก็โดนเจอผู้เล่นแบบซัดหน้าก่อนเลยฮะ ขอระบายลมหน่อยวะ เออ มาดิ มาดิ กลับมา อยู่นี่ กลับไปไหน เออ ล่วง โอเค magazine แผนที่เหรอ magazine เอามาก่อนครับ โอเค หุ้ย อะไรอะ ใครทิ้งอะไรเพียบเลย เอามาดิ เอามาถือก่อนดิ เชือกเหรอ ยังไม่จำเป็นครับ เชือก เฮ้ย อันนี้จำเป็น จำเป็น เหมือนจะเป็นอาหาร เฮ้ย อันแน่ <laughs> เห็นเนาะ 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 อืม บอกเลยอย่าเห็นไง Red Refill Bottle อ่า ที่กรอกน้ำอะท่านผู้ชม นี่อะไรวะเนี่ย โถกองเป้า เฮ้ย เปล่าแล้วไง เสียงฮือฮาฮือฮาอยู่ครับเมื่อกี้นี้ เฮ้ย ให้แม็กเยอะมากเลยครับ เซิร์ฟนี้เป็นเซิร์ฟ น่าจะเป็นแนวแบบ พี วี พี อ่ะ ผมไม่ได้อ่านชื่อเซิร์ฟนะ เมื่อกี้ เฮ้ย ขวานว่ะ มานี่เลย ขวานเอามานี่เลย นี่อะไรเนี่ย scope เอาไว้ใส่ปืน เฮ้ย สว่างแล้วเหรอ สว่างแล้วทิ้งดิ มา ซัดให้หน้าเบี้ยวเลยมา ตัวอะไรนะตัวอะไร เฮ้ย แว่นว่ะ แว่นดำ เฮ้ย นาย ขอได้ปะ เป่านายอะ เฮ้ย ผมได้ปืนแล้วท่านผู้ชม แหม ไม่ได้กระเป๋าว่ะ อ๋อ แฟลชไฟฉายไปก่อน ปืนในจำเป็นเลย เฮ้ย scope scope กดตัวทีขึ้นมา ใส่ scope เข้าไป โอ้โห แต่มึง เจอแน่ เฮ้ย แต่นี่แม็กมันใช้กับอะไรวะเนี่ย เฮ้ย แล้วมันมันกด ไม่ได้เหรอ มันปืนอะไรวะเนี่ย เอฟ เอ็ม เจ Max นะฮะ เอฟ เอ็ม เจ Max เฮ้ย แต่ตอนนี้เราต้องหาชุดก่อนนะ จำเป็นมากเลย เฮ้ย เราตะเวนอยู่แถวนี้ก่อนดีกว่า เลือดเหลือไม่เยอะเท่าไหร่ มาดิ มาดิ โห สองโต ไม่เท่าไหร่หรอก นี่ นี่อะไรเนี่ย Survival Handbook Pick up Snack อ่ะ มีกระสุนเยอะป่าวะ ต้องการชุดว่ะตอนเนี้ย ผมเออเนี่ยขอกระเป๋าได้ปะ ข้างหลังอะ โห ไม่ให้กระเป๋าอะท่านผู้ชม ในนั้นมีอะไรเอ่ย หมอบหมอบหมอบเข้าไป <laughs> ชุดปะ เออ โห ช่องเท่ากันเลย ไม่ต้องละทั้งนั้น ไม่ต่างกัน เฮ้ย อ๋อ เออ มัน ไม่ต่างกันท่านผู้ชม ชุด ผมกลับของไม่เป็นว่ะ ท่านผู้ชมทำเป็นปะ ว่ามันทำไงอะ เชน ไม่ใช่ โอเค ไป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  เสียเวลา อันนี้ที่เราเจอ มี scope แหละ scope แบบ scope ไกลอะท่านผู้ชม อืม นี่เข้าข้างหลังได้เปรียบ เฮ้ยกองกระสุนวะ refill box วะ ขอเลยละกัน ผมเจอปืนได้เยอะมากเลยอะแต่ว่า เอ๊ะทำไมสปอนไวอะขอดูว่าข้างบนนี้ยังไม่ได้มา น่าจะยังไม่มาครับ เราจะ stealth stealth ท่านผู้ชม stealth kill หุย นี่ปะ โอ้โห เจอของดี แต่ไม่มีที่เก็บ แต่ว่าอย่างว่านะ มันคนละแม็กกันอะ เฮ้ย ใช่ใช่ แม็กมาเลย แม็กมัน แม็กมัน scope scope เฮ้ย scope เราเราไปหาได้ scope scope ตรงนู้นมี ตรงนู้นมี ผมเหมือนได้ยินเสียงปืนด้วยเมื่อกี้เนี่ย มีมีพวก ดักจ้องรอเราอยู่ฮะ ต้องระวัง อือไกลไปนิด <laughs> ข้ามีทุกอย่างแล้ว ขวานวะ อืม ผมว่าสโคปผมมันไกลไป ผมต้องการเปลี่ยน ผมได้ยินเสียงปืนทางขวา ไปเลย มีการยิงกันเกิดขึ้นแน่นอนครับ อยู่ตรงไหนแค่นั้นเอง ขอได้ยินเสียงอีกสักทีหนึ่งเถอะนะ ถ้ามันมาทางขวาเมื่อกี้เนี่ย เจอแน่คนที่ยิงผม เฮ้ย โอ้ยนก ใส่ให้ล่วงเลย เก่งกับนก โธ่ ไป ไปดูดิว่าจะเป็นยังไง ของหาง่ายอยู่ครับ แล้วก็ซอมบี้ค่อนข้างที่จะตาย ตายง่ายนะ เพราะนั้นแล้วไม่ใช่ปัญหาเลย กับการที่เราจะมาบู๊ แล้วตุยแล้วไปหาของใหม่ไม่เป็นไรครับ วอร์โซน จะมาเดินอยู่บนถนนทรงเดชไม่ได้นะท่านผู้ชม เพราะมันเป็นแนว พี วี พี อย่างเงี้ย เฮ้ย ห้ามเข้าไป เขตแบบนี้ผมจำได้ ถ้ามีป้ายเตือนเงี้ยถ้าเข้าไปนะครับ ติดเชื้อ เสียงปืนเงียบไปแล้วอะ เฮ้ย ถ้ามีหมู่บ้านน่ะ มีโอกาสเป็นไปได้ นั่นไง เสียงมาทางขวานู้นน่ะ ไป ไปดิ โอ้ ขึ้นได้ไงวะเนี่ย ไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ เล็งก่อนฮะ เล็งก่อน ยี่สิบห้านัดเนี่ย ผมบอกไปเลยว่า ตุย อืม มาดิ ขยะวะ เนี่ย เสียงชัดมากจากซ้ายนะครับ เราได้เปรียบตรงนี้ฮะ นี่เลยข้างหน้าเลย ถ้าเป็นเสียงปืนนะ แต่ถ้าไม่ใช่เสียงปืน <laughs> ก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่เสียงปืนเป็นเสียงตัวอะไรวะ ร้องอย่างนกหัวขวาน นี่ ข้างหน้าครับ แต่เสียงน่าจะค่อนข้างไกลอยู่นะ ผมว่า ทำไมกล้องสั่นอย่างเงี้ย อ๋อ จะตุย อะไรวะเนี่ย ติดเชื้อเหรอ เออว่ะท่านผู้ชมเข้ามาในเขต ติดเชื้อว่ะ เซ็งเลย ไม่ได้ลั่นไกลเลย จะตายแล้ว ไหนๆก็จะตุยแล้ว เลือดเหลือเก้าแล้ว เนี่ยมันขึ้นติดเชื้อ โอ้โห ว่าแล้วทำไมเลือดลดลงเรื่อยๆ มียาป่ะครับ เจอเสื้อไปก็เท่านั้น ไปครับ ยังไงก็ตุยอยู่แล้ว สปอนครับ หุย โอ้โห ชุดอย่างงี้ โปโล โปโลแอนด์สโปโด เฮ้ย ผมเกิดที่เดิมเลย ไม่ใช่ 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 stealth หน่อย ขอ stealth หน่อย บอกว่าขอ stealth ไง วิ่งดีวาย มาเด้ ล่วงครับล่วง แทรกซึมเข้ามาครับ ตรงนี้ ตรงนี้คืออะไร แป้งนะครับ เก็บไว้รับประทานฮะ เก็บไว้รับประทานได้ ฮึบ อื้อหือ แต่โซนนี้ไม่ อ๋อ ตรงนู้นดีกว่า มีความเป็นไปได้ว่าตรงนู้นจะ มันโซนติดเชื้อหรือไงวะ มันติดเชื้อไวจัง โอ้เมื่อกี้ตาฟู เสียงอะไรวะ เสียงคนยิงปืน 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 โอเค ใส่หมวกหน่อย มีเสียงคนยิงปืน แต่ตอนนี้เราเราไม่มีปืนนะ เราจะไป บู๊กับเขาไม่ได้หรอก ต้องหาก่อน แต่เสียงมาจากตรงนู้นอะ อยากรู้เหมือนกันว่าจะแค่ไหน เนี่ยดูเลือดลดลงเรื่อยๆเลยท่านผู้ชมแสดงว่ามันเป็นมันเป็นแมปที่ว่า โอ้อย่างงี้ก็แย่เลยมันมันมันสนุกจริงครับตรงที่ พี วี พี กันแต่ว่า มันกลับกลายเป็นว่า เลือดลดลงเรื่อยอย่างเงี้ยแบบไม่ไหวเหมือนกันนะ เป็นอย่างงี้ ยังไม่ทันทำอะไรเลยเลือดลดลง <laughs> เออ แต่ก็อ่ะเข้ามาแล้วเอาให้สุด เฮ้ยอยู่ใกล้ๆกับโซนที่ผมไอ้นี่เลย ที่ผมตุยอ่ะ ใกล้ๆกันนะแถวนี้บอกว่าที่ผมตุย ไม่แน่เหมือนกันว่ะ โดดลงมาตุย นั่นไงเสียงปืนกระเนี่ย ใช่แต่ผมตุยตรงไหนแค่นั้นแหละ เพราะแมปมันไม่น่าจะใหญ่มากแล้วท่านผู้ชม ว่ายน้ำ ไป หมัดนี่แหละ บันเทิงดีแท้เลยครับ เฮ้ยเสียงเครื่องบินปะ เสียงเครื่องบินหรือโรงงานเนี่ยโรงงานวะเฮ้ย โอ้ รถขับได้ ก่อนจะขับรถแล้วเราต้องมาหาของก่อนนะ สาได้กระเป๋ามา แหม่เสียงปืนมันเร้าใจจริงๆ เลือดเหลือหกสิบเอ็ดแล้วอะนี่ไม่ทันทำอะไรเลยนะเนี่ย โอ้ ขับรถเลยแล้วกันฮะ คันนี้คันนี้ขับไม่ได้ ไปคันนู้นคันนู้น ขับบูเลยแล้วกัน จบเรื่องไปครับ โหแบตไม่มี โอ้ย มาดิครับ ตรงไหนที่น่าจะมีอาวุธครับ ท่านผู้ชมคิดว่า เสียงมันแบบ อะไรเนี่ย อาวุธปืนเหรอ สโคป ไม่มีกระสุนเลย นี่แสดงมีพวกมาตุยแถวนี้ ดูดิ ของเพียบเลย ใส่กระสุนอะไรวะเนี่ย มีปืนแต่มีมีมีไว้ขู่ฮะ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปืนจริงนะ ปืนขู่นะท่านผู้ชม ไฟฉาย เอาไปก่อนนะครับ ลองเอานี่มาซิ อ่า นี่มี มี มีกระสุน ซิโป แบตเตอรี่ กล่องกระสุน ยา ของดีเหมือนกันนะนี่ เอาไปก่อนครับ กล่องกระสุน เอ่อ ไปหาที่ดีๆก่อนดีกว่าเรา จังหวะนี้ ล่วงครับ ล่วงหนึ่ง ล่วงหนึ่ง เขาเรียกว่ายิงเรียกครับ ยิงเรียก มีแน่เลยเนี่ย ล็อกว่ะ ไหน เอาดิ มาดิ โอ้ เข้ามาไม่ได้ครับ มา มาหาเราไม่ได้ หนีดิครับ โอ้ย ปืนนี้ อื้อหือ เฮ้ย โอ้โห กระโดดดิ หนีก่อนท่านผู้ชม เอาตัวรอดก่อน โอ้ยตามสุดเหรอ ถามจริง ทางนี้เราก็ซุ่มเข้าทางนี้ครับ แล้วกลับไปเก็บของเมื่อกี้นี้ที่เราทิ้งไว้ นี่แหละ ไปดิ โอ้ตามไม่เลิกว่ะ โอ้โห ไม่ ไม่ละสายตาเลยครับท่านผู้ชม หนีครับหนี โอเคครับผมท่านผู้ชมครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ